เอ้ย energy ดีขนาดนี้เล่นเกมหน่อยไหมพี่เจ
อ่า ได้สิครับผม
เกมต้องแบบ
อ่า
ถามเร็วตอบเร็วใช่
ถามเร็ว
ถามเร็วตอบ
ไหม
ตอบเร็วเลยเหรอฮะ
เร็ว
อันแรกเลย
อันแรกเลยทะเลภูเขา
ทะเลครับ
อ่าเพราะ
เฮ้ย ชอบเหมือนกันไปไปด้วยกัน
ไปด้วยกันได้นะ
เรานี่ก็ไปเรื่อยนะ
เพราะว่าด้วยความที่เราเกิดที่ภูเก็ตด้วยครับแล้วก็โตมากับทะเลใช่ถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ค่อยอยู่ติดทะเลแต่ก็ชอบทะเลเพราะว่าเราชอบ
อืมอืม
mood ชอบบรรยากาศของตอนที่แบบว่าไปทะเลยิ่งตอนแบบไปเย็นๆที่พระอาทิตย์ตกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบเสียงทะเลแล้วแบบมีแสงอาทิตย์ที่มัน
อ่า อ่า
ท้องฟ้าเป็นสีชมพูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันดูแบบว่าใช่
สวยมาก
มันฮีลใจมากๆภูเขาบางครั้งมันรู้สึกว่ามันน่ากลัวนิดนึงที่แบบว่า
ถูก อ่า
แบบมันมีความแบบลึกลับของภูเขาหรืออะไรเงี้ยเราชอบอะไรที่มันดูแบบดูโล่งๆดูกว้างๆมากกว่า
อืม เออเออ เออ
ไป
ยิ่งทะเลภูเก็ตคือสวยมา
ใช่อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ
ก เออ ถูกต้องครับผม
ไปค่ะไปต่อไปต่อหน้าร้อนหรือหน้าหนาว
หน้าหนาวครับ
เอ้ยทำไม
เออ
โอ้ย
อ่ะ
คือคิดนานนิดหนึ่งจริงๆเคยชอบหน้าร้อน
ทำไมล่ะ
อืม
มากๆรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหน้าหนาวยิ่งตอนที่ไปเรียนอยู่ที่จีนนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าหน้าหนาวมันใช้ชีวิตลำบาก
อืม อ่า
แบบตากผ้าก็ไม่แห้งออกไปจากห้องใส่เสื้อผ้า4ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าลำบากพอมาเจอหน้าร้อนจริงๆตอนนี้คือรู้สึกว่าหน้าหนาวดีกว่า
อืมอืม เออ
<laughs> ร้อนโคตร
มา <laughs> ร้อนอ่ะมาต่อเลยดีกว่า
เออ ต่อของกินบ้างเมื่อกี้บอกหิวใช่ไหม
เออ
ชาบูหรือปิ้งย่าง
ชาบูครับ
เออ
เออชาบ
อ๋อูใช่เรารู้สึกว่าชาบูมันค่อนข้างง่ายต่อการใช้ชีวิต
เออ
ที่แบบว่าพอปิ้งย่างอ่ะมันขึ้นไปปั๊บแล้วก็มันจะสุกไหมมันจะสุกหรือยังหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่า มันจะเกรียมหรือเปล่ามันจะไหม้ไหมนะ
ใช่ พอชาบูอย่างเงี้ยปั๊บมันสุกเร็วมันสุกง่ายด้วยหมูบางๆหรือว่าอะไรอย่างงี้แล้วก็พอใช่
ไปต่อ
จีบก่อนหรือโดนจีบ
โดนจีบ
เออเอาละเอาละแฟน
หมายถึงว่า โดนจีบตลอด
เอ้ยยังยัง
ๆอ่า ไม่อันนี้ที่ถามก็คืออยากจะรู้ว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเราแบบเป็นคนจีบก่อนหรือโดนจีบ
อ่าจริงๆเป็นคนค่อนข้าง passive ที่แบบว่าเอ้ยรอรอแหละ
เออ อืม
ไม่รู้จะเข้าหาคนยังไง
เออเราเป็นคนขี้เขินไงเออ
ใช่ถ้า เราเป็นคนขี้เขินเราเป็นคนขี้อายไม่เนี่ยยังไงแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ก็เออมีสนใจก็เข้ามาได้สนใจก็เข้ามาได้สนใจก็เข้ามาได้
อืม
สนใจก็เข้ามาได้
โอ้โหยเขาขายของอ่ะตั้งแผงเวอร์
<laughs>
อ่ะ
เปิดแผงจ้ะ
ต่อเลยดีกว่า
ต่อเลยดีกว่า
ครับ
น้องหมาหรือน้องแมว
เออ
หมาครับ
อ่า
จริงๆก็ชอบแมวนะช่วงนี้
อืม
ใช่
เงี้ยว
เป็นแมวแล้วหนึ่ง
<laughs> ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆช่วงนี้แบบว่าอยู่กับน้องแมวเยอะแบบว่ามีพี่เจลเลอร์ในวง
อืม
Last One ก็แบบว่าเลี้ยงแมวแล้วเราชอบไปเล่นน้องแมวด้วยแต่ว่าส่วนตัวยังก็ชอบน้องหมานะรู้สึกว่าบางครั้งแบบแมวมันชอบเชิดใส่เรา
อืม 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 อ่า
หมามันจะชอบมาบอแวมากกว่าแล้วเราแบบเราไม่รู้จะเข้าไปหายังไงแบบ
เออ
พอน้องหมามันมาหาเราแล้วแบบว่าเอ้ยแบบ
เออ
น่ารัก
กระปุกกระปิก
ก็คือแมวช็อต
เออ
feel อ่ะ
แมวมันชอบช็อตเรา
เออแมวชอบ feel
เออ
แบบว่าเราจะบางทีแบบว่ารวบรวมความกล้าแล้วนะเข้าไปหาแล้วก็วิ่งหนีแหละ
เออ
เออ
ไม่ยุ่งเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความรักไปแล้วโดนจีบจีบก่อนถามหน่อยอกหักหรือหักอก
อืม
อุ้ยแรงอ่ะ
อกหัก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอกหักเหรอไหว
ขอทิชชู่หน่อย
เดี๋ยว
สงสารซับน้ำตา
แต่ว่า
กลับมากลับมา
ให้ตัวเองอ๋อ
กลับมากลับมา
กลับมา อกหักมันยังไง
โอ
ยังไง้คะ
ไม่รู้สิ
มันเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้ว
จริงๆ มันก็นานแล้วนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีความรักในช่วงนี้เท่าไหร่แต่ก็
อืม อืม
เฮ้ยใครทำได้อ่ะใครทำน้องได้อ่ะ
เออ มันเรียกว่าจริงๆหักอกมันก็มีบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าช่วง
อืม
moment หรือว่าประสบการณ์แบบที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยเรามันอินไปกับการอกหักมากกว่าก็เลยแบบเออให้เลือกอกหัก
อืม
อื
มากกว่า
มันจะเอามาเขียนเป็นงานได้อ่า
มอ่ะ อาจจะมีซิงเกิลต่อไปนะ
อ่
อ่า
คะอกหัก
า
หักอกอุ้ย
เอ้ย เอ้ยแล้วมาต่อดีกว่าแชทหนักซ้ายหรือแชทหนักขวา
หนักซ้ายครับ หนักซ้ายคือฝั่งคนอื่นใช่ไหม
เราไม่ค่อยตอบงี้เราไม่
เออ
ใช่
ทำเราทำงาน
คือเราเชิด
ว้าว
คือไม่เรา
เราเป็นแมวอ่ะ เราเป็นแมวอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ก็คือว่าเราจะเป็น feel ที่เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยหนักขวา
อืม
บางครั้งมันอาจจะไม่ได้หนักซ้ายขนาดนั้นแหละแบบว่ามันก็ตอบนี่เราก็ตอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันจะหนักขวาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะไม่คุยแล้ว
อื
เอ
เออแกไม่คุย
ม
อเชิด
กับฉันฉันก็ไม่คุยกับแกหรืออะไรอย่างงี้
เออ
เชิด
เลยนะเออทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เนี่ยเราอ่ะ เออ
อะไรแม่
ช็อต feel หรือตัดบท
ช็อต feel เท่านั้นครับช็อต
เออ
feel ช็อต feel แรงไปไหมเอ๊ะ
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
จริงๆต่อเป็นคนที่ชอบช็อต feel อยู่แล้วนะ
อืมจริง
แบบถ้า <laughs> เห็นไหมล่ะ กำลังจะพูดว่าถ้าไปถามเพื่อนๆในวงหรือว่าใครที่แบบว่าทำงานด้วยกันแต่ว่าดีขนาดเพิ่งเจอกันวันแรกนี่ <laughs> พี่จะพูดว่าจริง <laughs> ใช่ด้วยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าการช็อต feel มันมีความน่ารัก moment แบบว่าเออแบบหยอกเอิ้นกันเล็กๆเออที่แบบว่ายังพอน่ารักอยู่แบบขำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบว่าให้บรรยากาศมันดูสนุกมากขึ้นหรืออย่างงี้แต่ว่าถ้าตัดบทไปเลยมันจะดูแบบว่า
อ่า อืม อ่า เอาแล้ว
ให้เขาดูเศร้าไปนิดนึงอ่ะเออทำร้ายจิตใจไปนิดนึงเออเราแบบแกล้งๆแบบช็อต
เออน่าสงสาร คือ
feel แล้วกัน
นี่
เออมีอีกไหมมีอีกไหมหมดแล้วจ้าไม่อยากรู้แล้วนี่
หมดแล้วเหรอเออ ช็อต feel เรามากเลย
เอาจอ
คือถ้าถามมันก็มันช็อต feel เรามากเลยอ่ะ
<laughs> ช็อต feel แล้ว
เออ
เออ
อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยเขามาทั้งทีเนี่ยเขาก็มี challenge ของเขาฉะนั้นปุ๊บเขาต้องให้เราต้องให้เขาสอนเราสองคน
อ่า
เอ อ
เลย
นั่นแหละจะช็อตหรือเปล่าไม่รู้
ง่ายมาก
เริ่มเลย
เออ
ช็อต feel เหรอแบบเดี๋ยวช็อตไปแล้ว
เออ ยังไงนะ
<laughs> นี่ครับ
เราเป็นคนที่แบบ memory ต่ำมากเรื่องของท่าอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นท่าง่ายๆท่าง่ายๆเราจะขายท่านี้ก็คือเป็นอย่างนี้เราจะขึ้นมาทีละมือครับมือขวามือซ้ายเอามาชนกันสองครั้ง
อ่า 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 ครับ ครับ อืม
ดันออกครับ
นั่นอืม
แล้วก็เอาเข้ามาตรงกลาง
อืม
ดึงซ้ายเหมือนดึงศอกใช่ดึงซ้ายดึงขวา
อืม อืม
ซ้ายขวาซ้ายใช่มันจะลองว่า
อ่า
เอาใหม่นะคะหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
<laughs> หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
สามสี่ห้า
สามสี่
ห้าหก
หก 7
แปด
8นิ่ง 2 3 ใช่มันจะร้องว่า
หนึ่งสอง อ่า
ช็อต feel แรงไปไหมเธอไปกับใครได้ไงแล้วฉันละเธอ
อืม อ่า
ประมาณนี้
ถามว่าใครทำเอง
ลืมละ แล้วดูหน้าคือแบบ ช็อต feel เลย
คือน้องก็ทำน่ารักมากเลยเนาะ
ทำได้ทุกคนทำน่ารักใช
อ่าได้แล้วนี่อ่ะ
ช็อต feel
่
feel
แรงไปไหม
ไหน
เธอไป
คือแบบนี้ไง
กับใครได้ไงแล้วฉันละเธอ
อ่า
พอได้อยู่
ได
เฮ้ยเธอง่ายมาก
้
พอได้อยู่
เลยอ่ะ โดนสอนแล้วคือฉันว่าฉันยังได้อยู่นะเออ
เก๋ๆ
ได้วันนี้พี่แฟนลงแล้วก็ติดแฮชแท็กช็อต
ฉันยังทำได้อยู่ เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่าย TikTok กันไป
ฟีลแรงไปไหมได้เลย
เออ
แฮชแท็กน้องเลย
เดี๋ยวนะก่อนจะไปตัดที่สอบกันต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราก่อนวันนี้
อ๋อลืมปิดค่ะ
แล้วเธอก็ไป
อืม คือมันต้องขึ้นมาทีละข้างเหมือนกันแล้วก็ตึกตึกตึกอย่างนี้
ใช่แค่แบบแค่ข้างเดียวครับแค่หมุนหมุนหมุนแล้วก็ไปแล้วก็ปัดไหล่ซ้ายปัดไหล่ขวา
แค่หมุนเกลียว เออ อ่า ปัดไหล่ขวาสองครั้ง
ใช่แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมีอีกครึ่งหนึ่งเอาไหม
อ่า เอาแค่นี้
<laughs> ประมาณนี้